สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะกับครูปูนะคะ วันนี้ครูจะมาสอนวิธีการวาดใบหน้านะคะ เอียงด้านนี้บ้างนะคะ เราลองมาฝึกวาดใบหน้าเอียงด้านนี้นะคะครูไปใช้ดินสอ 2B นะคะ มาเริ่มวาดกันเลยนะคะ ใบหน้าเอียงด้านนี้นะคะ เราจะวาดยังไงนะคะ จับจุดให้ได้นะคะ ช่วงอันนี้ก็คือชั้นตานะคะ ไม่พูดไม่จานะคะ ก็เลยวาดกันเลยนะคะ วันนี้เสียงหายไปไหนนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ เสียงแหบหน่อยนะคะ <laughs> ก็เราจะมาวาดใบหน้านะคะ ด้านนี้กันบ้างนะคะครูก็จะลงช่วงดวงตาก่อนนะคะ เริ่มโฟกัสกันที่ดวงตานะคะ เราจะใช้ 2B นะคะ 2B ในการวาดนะคะ นี่ก็คือใบหน้านะคะ ที่หันมาด้านนี้นะคะ ส่วนใหญ่เราไม่ค่อยถนัดกันนะคะ ในการที่จะวาดหันมาด้านนี้นะคะ ส่วนใหญ่จะถนัดมาด้านนี้ใช่ไหมคะ เราก็ต้องลองฝึกวาดดูนะคะว่าแต่ละด้าน จะทำให้เรามีทักษะเพิ่มมากขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะวาดดวงตานะคะ ตรงนี้ก็เป็นเบ้าตาล่างนะคะ เป็นภาพเล็กนะคะครูก็ขยายขึ้นมานิดนึงนะคะ นี่นะคะ เป็นภาพดวงตา จากนั้นแล้วก็ลากสันจมูกเลยนะคะ ลากสันจมูก ตรงนี้ก็จะมีช่วงใต้ช่วงแก้มนะคะ ลงมาหน่อยนะคะ เราจะเห็นช่วงแก้มช่วงนี้โผล่มานิดนึงนะคะครูเลือกรูปมาวาด จะยากขึ้นมานิดนึงนะคะ ในการที่เราจะลองฝึกวาดกันดูนะคะ ลูกตานะคะ ลูกตานี่นะคะ ก็ดวงตานะคะ จะโผล่มานิดนึงนะคะ จากนั้นแล้วก็มาใส่แสงเงานะคะ แสงเงาของสันจมูกนะคะ ค่อยๆไล่แสงเงาสันจมูกนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นความมันวาวของปลายจมูกนะคะ เราก็แลเงานะคะ แลเงาช่วงเบ้าตานะคะ จากนั้นเราก็มาใส่ช่วงตาข้างนี้นะคะ ดวงตาข้างนี้ นี่นะคะให้ ตรงกันนะคะ ดวงตาข้างนี้นะคะ ให้ตำแหน่งหัวตานะคะอยู่ตรงกันนะคะ นี่ก็จะใส่ ลูกตาดำนะคะ จากนั้น เน้นนะคะเน้นช่วง ขอบตาบนนะคะ นี่นะคะเป็นลักษณะของ การวาดใบหน้าด้านนี้นะคะ ก็ลอง นำมาฝึกกันดูนะคะ คือครูจะลองหาภาพใบหน้านะคะที่ มีลักษณะแตกต่างกันไปนะคะเราจะได้มีทักษะนะคะในการ วาดนะคะแล้วก็เข้าใจว่าถ้าใบหน้าอยู่อย่างนี้นะคะ ดวงตาจะอยู่ยังไงนะคะดวงตาจะอยู่ลักษณะยังไงนะคะ เราก็จะได้เข้าใจนะคะครูปูไม่มีโครงร่างนะคะโครงร่างนะคะ ดังนั้นก็จะ วาด ไปเลยนะคะวาดไปเลยนะคะ เพื่อให้ทุกคนได้เห็นว่าลักษณะดวงตา จะอยู่อย่างไรนะคะจะอยู่ยังไงนะคะ ก็มาใส่ลูกตากัน ทรงผมนะคะก็จะลงมา นี่นะคะเป็นดวงตา ด้านนี้ เน้นขอบตาเข้มขึ้นมาเลยนะคะ จากนั้นเราก็มาใส่ช่วงผมนะคะ ให้ผม ดูสลวยนะคะ เป็นภาพง่ายๆนะคะ คล้ายกับ การ์ตูนก็ได้นะคะแต่นี้ครูปูวาดจากคนจริงนะคะ ร่างภาพจากคนจริงนะคะ เรามาวาด ช่วงจมูกกันนะคะช่วงจมูก สัดส่วนนะคะ ดูให้ แม่นยำด้วยนะคะดูให้ ช่วงจมูกนะคะ เราก็จะแลเงา เราจะใช้ paper stamp หรือว่าคัตเติ้ลบัดนะคะ เกลี่ย ก็ได้นิดนึงนะคะ ช่วงนี้นะคะเราเกลี่ยให้สันจมูกขึ้นมานะคะ นี่นะคะ ลักษณะ การวาด ใบหน้านะคะ ด้านนี้นะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็น ขอบตาสีขาวนะคะ ขอบตาสีขาวนะคะ เราต้องเว้นไว้นิดนึงนะคะ ตรงนี้นะคะ จะเป็นลักษณะนี้นะคะ จากนั้นเราก็มาใส่ผมนะคะ ลากผมเลย ตรงนี้นะคะ เราก็ใส่ช่วงหน้าผากนะคะ หน้าผากจะโผล่มานิดนึงนะคะ รู้สึกว่าปลายจมูกยาวเกินพิกัดไปนะคะ เดี๋ยวจะเป็น พินอคคิโอไปได้ <laughs> โอ้ ไม่ใช่ค่ะ รู้จักกันไหมคะ ตอนเด็กๆนะคะ ไม่ใช่เด็กๆ ครูปูเลี้ยง เวลาเลี้ยงหลานชอบ ถ้าเขาไม่ยอมนอนนะคะ ก็จะบอกว่าเดี๋ยวด็อบบี้มา รู้จักไหมคะ ตัวด็อบบี้อ่ะ ที่จมูกยาวๆแหลมๆมานะคะ ก็จะเป็นเวลา <laughs> เลี้ยงหลานก็จะบอกว่า ถ้าหลานไม่ยอมนอนก็ ระวังนะ เดี๋ยวเจ้า ด็อบบี้มานะ เขาก็จะนอนทันทีเลยนะคะ เลี้ยงเด็กแบบ หลอกให้กลัว <laughs> นะคะ ก็ สมัย ตอนนี้โตแล้วนะคะ โตแล้ว สมัยเด็กๆนะคะ ต่อไปก็วาดปากต่อนะคะ <laughs> ครูก็ออกนอกเรื่องไปเล่าเรื่อง พอนึกออก พินอคคิโอ ใช่ไหม แล้วก็ ตัวด็อบบี้นะคะ แล้วก็ต้องทำเสียงด้วยนะคะ ทำเสียง ให้น่ากลัวด้วย ชอบทำเสียงแปลกๆนะคะ หมายถึงพากย์เสียงอะไร ถ้าเล่านิทานนะ ครูก็จะชอบ พากย์เสียง ตัวละครไปด้วยเลยนะคะ ถ้าเป็นอาม่าก็จะพูดเป็นอาม่าไปเลยอะไรแบบนี้นะคะ ก็สนุกนะคะ มัน เวลาเลี้ยงเด็กเนี่ย เด็กชอบฟัง นิทานใช่ไหมคะ ส่วนใหญ่นะ เวลาเลี้ยงเด็กเนี่ย เด็กเขาชอบให้เล่านิทานให้ฟังนะคะ เราก็จะแบบ แต่งเรื่องไปเรื่อยนะคะ แต่ในเรื่องที่เรานำมาเราแต่งนะคะ แต่เราจะ สอดแทรกนะคะ ความรู้และ การสอนนะคะ ครูก็จะ สอดแทรกความรู้ให้กับเขาด้วยนะคะ เขาก็จะเอ้ยนี่เหมือนตัวเราอะไรแบบนี้คือยกตัวอย่าง ตั้งชื่อเขา ไม่ใช่ตั้งชื่อเขา พูดไปเรื่อยเลยค่ะนี้ นะคะ ก็ เหมือนกับ เรา ยกตัวอย่างตัวละครนะคะแต่เหมือนเป็น ชีวิตของเขาอะอย่างหลานใช่ไหมคะหลานฟังแบบนี้นะคะครูก็จะ ยกตัวอย่างนะคะนี่ก็คือเป็นการ สอนไปในตัวนะคะสอนเด็กไปในตัว นะคะ แต่ส่วนใหญ่นะคะเวลาเลี้ยงเด็ก นะคะเขาชอบให้วาดรูปแล้วก็เล่านิทานใช่ไหมคะส่วนใหญ่นะคะ ก็จะแบบวาดรูปนี้ให้หน่อยวาดรูปนี้ให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะจะเป็น ลักษณะอย่างนี้นะคะ เวลาเราอยู่กับเด็กนะคะ ก็จะให้ เล่านิทานแล้วก็วาดรูปนะคะ ส่วนใหญ่ ครูปูก็เล่าไปเรื่อยนะคะเล่าไปเรื่อยนะคะจากประสบการณ์นะคะ พอเห็นจมูกแหลมขึ้นมาก็เลยนึกถึงว่าตอนเลี้ยงหลานนี่เขาจะแบบกลัวด็อบบี้มากเลยนะคะ <laughs> เพราะว่า เราไปแบบ หลอกเขาเลยนะคะหลอกเขาเลย <laughs> จนเขากลัวเลยนะ ครูปูพูดอะไรก็ ขออภัยด้วยนะคะเล่าเรื่องสนุกๆนะคะ จากประสบการณ์นะคะ ในการเลี้ยงหลานนะคะ เอาละค่ะเราก็ได้ผมของเธอแล้วนะคะเธอเป็นนางแบบด้วยนะ นางแบบ พอจะวาดกันได้ไหมคะ นี่นะคะเราก็มาใส่ รายละเอียดนะคะ ช่วงผมกัน ครูใช้ 2B เลยนะคะวันนี้ นี่นะคะเป็นผมทรง ลักษณะนี้นะคะ รวบนะคะรวบ แล้วก็จะ ลง ตรงนี้มานะคะ เน้นนะคะ เน้น นี่นะคะ เป็นใบหน้าแบบง่ายๆนะคะ ด้านนี้นะคะ เราไม่เคยวาดด้านนี้กันนะ ใช่ไหมคะ เราก็ลองฝึกสเก็ตภาพด้านนี้กันดูนะคะ ช่วงฟันช่วงปากนะคะ เน้นนะคะ เน้นให้เข้มขึ้นมา เอาละค่ะ วันนี้ครูก็มาสเก็ตให้ดูแบบง่ายๆนะคะ สเก็ตภาพแบบง่ายๆกันนะคะ เน้นหัวคิ้วหน่อยนะคะ ตรงนี้นะคะ พอวาดกันได้ไหมคะ พอจะวาดกันได้ไหม ลองฝึกวาดกันดูนะคะ วันนี้เสียงไม่ค่อยมีนะคะ อาจจะออกนอกเรื่องไปบ้างนะคะ ต้องขออภัยนะคะ ที่มาเล่าเรื่องตัวเองนะ <laughs> โอเคค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามและการรับชมนะคะ วันนี้มาแบบง่ายๆนะคะ ทุกคนสามารถฝึกวาดกันได้เลยนะคะ เป็นภาพใบหน้าด้านนี้นะคะ สเก็ตมานะคะ เห็นไหมคะ เราใช้ดินสอลงนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ก็ครูบุ๊กก็มาวาดให้ชมกันประมาณนี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณสำหรับการกด <laughs> Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะ วันนี้ครูบุ๊กก็วาดให้ชมกันประมาณนี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ